สวัสดีค่ะ นี่คือการเฝ้าเดี่ยวกับอาจารย์ใหญ่ Every Wednesday พบกันวันพุธ ดิฉันสุรีพรสิริมหาสาคร อาจารย์ใหญ่โรงเรียนสอนภาษาพระพรค่ะ ฉันทำอะไรทำไมต้องเห็นแก่ผู้อื่นด้วย เขาเองก็ยังไม่เห็นแก่ฉันเลย คุณผู้ฟังเคยรู้สึก หรือเคยพูดประโยคนี้ไหมคะ ดิฉันเชื่อว่า หลายคนก็มีความคิดแบบนี้ว่า เวลาเราจะคิดอะไร จะพูดอะไร หรือจะทำอะไร ทำไมเราต้องเห็นแก่ผู้อื่นด้วย ที่เขาก็ยังไม่เคยเห็นแก่ฉันบ้างเลย ในเมื่อสิ่งที่ฉันทำก็เป็นสิ่งที่มีประโยชน์ต่อส่วนรวม ทำไมเราต้องยอมเขาด้วย ฉันไม่เข้าใจ การยึดตัวเองเป็นศูนย์กลาง ทำให้ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันถูกทำลายไป แม้ว่าเราจะเข้าใจความรักและการเสียสละของพระคริสต์บนไม้กางเขน แต่อิทธิพลของเนื้อหนังยังเกาะกุมจิตใจเรา เพราะธรรมชาติของเนื้อหนังจะยกตัวเองเป็นใหญ่เหนือทุกสิ่ง ดังนั้น การจะเอาชนะความเห็นแก่ตัวได้นั้น ต้องพึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์ ให้ทำงานในจิตใจ พระองค์จะประทานความรักที่มีพลังในการเปลี่ยนแปลงจิตใจเราได้อย่างอัศจรรย์ จากคนที่เคยเห็นแก่ประโยชน์ของตนฝ่ายเดียว จะกลายเป็นคนที่เห็นแก่ประโยชน์ของคนอื่นด้วย การเปลี่ยนแปลงแบบนี้ทำให้เราสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างสงบสุข เราจะมีน้ำใจและเข้าใจผู้อื่นมากขึ้น แทนที่จะดื้อรั้นและเอาแต่ใจตัวเอง เราก็เริ่มเรียนรู้ที่จะคิดถึงจิตใจและความต้องการของผู้อื่นมากขึ้น และพยายามหาวิธีการที่จะทำให้ทุกคนได้รับประโยชน์ร่วมกัน การที่เราจะมีชีวิตที่เกิดผล และเป็นที่พอพระทัยพระเจ้านั้น เราต้องมีจิตใจที่เห็นแก่ผู้อื่น เพื่อทำประโยชน์แก่ผู้อื่น โดยไม่เห็นแก่ประโยชน์ของตนฝ่ายเดียว ในฟิลิปปีบทที่2ข้อ4กล่าวว่า อย่าให้ต่างคนต่างเห็นแก่ประโยชน์ของตนเอง แต่จงเห็นแก่ประโยชน์ของคนอื่นๆด้วย เราควรมีจิตใจเช่นนี้เหมือนพระเยซูคริสต์ ผู้ทรงเป็นพระเจ้า แต่กลับทรงสละพระองค์เอง และทรงรับสภาพ ทรงเกิดเป็นมนุษย์ ยอมถ่อมตัวลง ยอมเชื่อฟังพระบิดา จนถึงความมรณาที่กางเขน เพื่อเป็นการถวายเกียรติแด่พระเจ้าพระบิดา ขอพระเจ้าอวยพรและเสริมกำลังคุณผู้ฟัง ให้ดำเนินชีวิตตามแบบอย่างของพระเยซูคริสต์ โดยพึ่งพาและขอกำลังจากพระองค์เสมอๆ แล้วกลับมาพบกันใหม่กับการเฝ้าเดี่ยวกับอาจารย์ใหญ่ Every Wednesday พบกันวันพุธครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ